เฮ้ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะผมขอจัดจอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ ผมเล่นไต่หออยู่ดีๆแล้วมันผมก็ผ่านชั้นนี้ได้เว้ย สักครู่สักครู่ อ่ะอันนี้คือจอที่ผมใช้เล่นเกมนะนี่พื้นหลัง background คอมผม เออคือผมเพิ่งได้สิบห้าดาวเว้ยอ่ะ สิบห้าดาวเนี่ยมันจะได้รางวัลเป็น scroll แสงมืดใช่ไหมขออภัยด้วยนะมันไม่มีเสียง นี่ สิบหกดาวตอนนี้คือผมได้สิบหกดาวมาแล้ว เราไม่ได้ตั้งใจจะอัดตั้งแต่แรกเว้ย <laughs> เล่นอยู่ดีๆแล้วแบบได้สิบหกดาวแล้วมันได้รางวัลเป็น scroll แสงมืด แล้วไต่นานมากเลยนะกว่าจะได้แบบ เอ่อสิบห้าสิบหกดาวเงี้ย เอามาเรามาดูกันว่า สกอร์แสงมืดที่ได้มาจะผ่าหรือเปล่า ไม่ผ่า โอ้โห โอ้โหงูแสงงอมาทำไมเนี่ย วันนี้กูเหนื่อยเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ โอเคโอเคตอนนี้ผมก็กดเล่นต่อจนได้ยี่สิบดาวแล้วเว้ยเออด่านแปดผมกดเล่นแค่หนึ่งดาวแต่ว่าโดยรวมมันก็คือยี่สิบดาวนี่ผมได้สกอร์รวมธาตุแล้วทุกคน ไอ้สกอร์เนี้ยเรามีสิทธิ์ที่จะได้แสงมืดจากสกอร์นี้เว้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ไป เปิดสกอร์กัน นี่ผมได้ไกด์ของผมแล้วเว้ยคือผมจดเตรียมทำคอนเทนต์หอ Hell ยี่สิบดาวอยู่ <laughs> แต่ว่ามอนมันไม่ได้ free to play หมดแล้วมันจะมี เอ่อเรียกว่าอะไร มันจะมีผัวน้ำติดมาตัวหนึ่ง อ่ะ แสงมืดห้าดาวต้องมาหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ยหาจิกเอ้ย กูจะพยายามจน เอ้ย เกลือชิบหายเกมเกมหาจิกนี่ ไปไปไปผมไปละเดี๋ยวเตรียมทำคลิปไกด์ เดี๋ยวผมไปเตรียมทำคลิปลงหอ Hell ยี่สิบดาวแบบมี ผัวน้ำตัวหนึ่งนะครับที่มันไม่ฟรี เดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่รับชม